หยุดปีใหม่พี่น้องเวียด
จีนนี่บ่เนี่ย
<laughs> เวียดบ่แม่นไทยเนาะเป็นเวียดเขาเจ้าบ่หยุดแล้วเขาเจ้ามาตลอด แต่ว่าจักได้งัวบ่ จักได้ควายหลายบ่ คนไทยหยุดเวียดบ่หยุด ให้เวียดนาม ได้ ควายสามสี่ตัวพี่น้องเพราะว่ามันหน้าเทศกาลเด้มันบ่มีในมือนี่ควายบ่หลายปานใดเด้นี่พันเวียดนามพี่น้อง มาเวียดนามได้ฮอดสิบตัวบ่ เอ้า โค้งนี่ก็ไปเวียดนามบ่นี่ ตัวนี้แม่เพิ่นเอาอยู่บ่นี่ตัวข้างหลังนี่
เอาอยู่ครับ
เอาเวียดเอารุ่นนี่ติ
บ่เอาเด้อพอดีมุ่นเดี๋ยวจะไปบอกพี่น้องเด้
บ่ โอ้ยังบ่ได้เอา
ปีหน้าพุ่นมันจะกลับมาเอา
โอ้ปีหน้ายังจิ
อีกปีนึงสิอ้วนพอดีว่าซั่น
เพิ่นว่าเวียดรุ่นนี้บ่เอาเด้อเพิ่นว่าเอามาเอามาเสนอซื่อๆเพิ่นว่าปีหน้ายังมาเอาว่าซั่น เพิ่นอ้วนจังก่อน
ปีหน้าสิอ้วนเต็มพอดีเพิ่น
เนาะปีหน้าสิเต็ม บ่นึกว่าเอาอันเอาเวียดเอารุ่นนี้เขาสิเอาลังออกมา เพราะว่างัวมันอึด <laughs> งัวมันจะอึดช่วงปีใหม่เนาะ อันเอาเวียดประกาศว่าเวียดเอารุ่นนี้น่ะงัวจอย กันเต็มตลาดอยู่เนาะ โอ้ยเพิ่นบ่ได้เอาพี่น้องเพิ่นบ่ได้เอาเพิ่นว่าปีหน้าก็ยังเอาว่าซั่น ไปเลี้ยงซะก่อนให้มันอ้วนก่อน เวียดเอาตั้งแต่เอาแต่อ้วนๆนั่นเด้อพี่น้องเด้ออย่าเอาออกมาในรุ่นนี้นั่น ต้องเลี้ยงให้มันอ้วนซะก่อนอย่าเอาออกมา
เอาสามพันลูกพี่
บ่
อ๋อมันอย่าเหตุกันมันตายมันวิ่งไปมาที่ไทยน้ำมันเมื่อห้าร้อยแล้วเมื่อกี้นี่
เอาจ้าๆเลยติ
เอาเจ้าเจ้าเจ้าซื้อมาเป้าไปอยู่ที่บนบนเพื่อน
มีแต่อยากจะจะมีแต่จะจะอย่างเดียวเลยอันไม่ค่อยก็ได้
โอ้โถหมื่นแปดมันก็ลุบแล้วคอย
นี่แต่อยากจะอย่างเดียว
ฮะ
ลุกคือยิ้ม
รูปแบบยิ้มๆเลยนะ
ของขวัญปีใหม่เจ้าเนี่ย
ไปไปไป
ของขวัญปีใหม่
สองพันสองพันนั่นไป
จักบาทเหรอคนบาทนี่
พอสามพัน
โอ้สาว
สามพันเนี่ย
เออห้าร้อยห้าร้อยไป
ห้าร้อย ก็กันโดนหลายหูจักคือว่าสี่สี่สี่เอาดิ
ไปไปไป เตะการ
ไปไปไปขึ้นรถ ได้แล้วได้แล้วไปบาทเลย เวียดแล้ว ไปขึ้นให้เวียดขึ้น
ตัวนึงเจ้าอ่ะอยู่ไหนอยู่ไหนเขาแก่มาให้อยู่
อ้าวเวียดก็ได้หลายตัวอยู่ได้เอาอะไรด้วยเนาะ นี่พี่น้อง นี่ โอ้ นั่นก็เวียดเวียดเอาแล้วตัวนึงก็ได้ เวียดได้หลายตัวอยู่เห็นว่าก็ได้ เห็นว่าบ่บ่มีง่วงก็เวียดก็ได้อยู่ได้อพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นซื้อจักบาทแล้วตัวนี้ ปลาเคิกนี่ไง จักบาทแล้วปลาเคิกนี่ สิบห้าบ่ บ่ <laughs> หรือว่าสิบห้า สิบห้ายังสิใหญ่แท้เนาะ เศร้าหาพี่น้องเวียดซื้อพอซื้อแล้วเนาะ โอ้ตัวห้าบาทนี่สิเศร้าหา ตัวสุดท้าย จักบาทอะไรแม่นี่ เศร้าไป ได้จักตัวควายมือนี่
ได้ได้ห้าตัว
ควายห้าตัวหัวห้าตัวบ่
หัวสองสามตัว
หัวสองสามตัว พี่น้อง
เจ้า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 
เดี๋ยวเดี๋ยวบางแม่นี่คือบ่เอาซะนี่ มันเป็นยังไง บ่ <laughs> เรียนว่าบ่เอา แม่นี่บ่เอารถ <laughs> เอาไปขุนเอาบ่ได้บ่ <laughs> โอ้หันเอาหันเวียดเอารุ่นนี่เลยเขาเจ้าเสียลังมาขายขายมันหลายมีหลายในรุ่นเนี่ยเอาจะบอก <laughs> หันจะเอารุ่นนี่ถึงห้อยเดี๋ยวรถสิบล้อมาหลายคันจะได้มันหลายโพดด้วยรุ่นนี่ห้อยเวียดพี่น้องมาซื้ออยู่ทั้งตลาดหลักเจ็ดแต่ว่าได้บ่หลายหมดนะมันหนาเทศกาลพี่น้อง ไปควาย ห้าหกตัวเลยงัววางสามสี่ตัวนี่ล่ะ ปีใหม่พี่น้องช่วงปีใหม่ได้บ่หลาย ละละปีใหม่แล้วพุ่นละมันยังจะได้หลายพี่น้อง